อ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะเซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีนะคะของทางเรากันก่อนเลยนะร้าน CookieLand Shop นะคะรับเติมในส่วนของ Cookie Run Kingdom Cookie Run Overbreak และเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะรับประกันความปลอดภัยทุกขั้นตอนในการเติมเลยนะคะสามารถตรวจสอบราคาแพ็คต่างๆได้ที่ Facebook ด้านล่างเซฟทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะคะตรง description ด้านล่างเลยนะคะสามารถเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะทางไลน์ก็ได้เช่นกันนะตอนนี้นะคะราคาแพ็คเนี่ยยิ่งซื้อเยอะนะคะยิ่งลดราคาจัดเต็มจัดหนักขึ้นไปอีกนะคะทุกคนบอกเลยนะคะว่าราคาถูกปลอดภัยนะคะเติมอย่างรวดเร็วต้อง CookieLand Shop เท่านั้นค่ะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่อง 8bahtz นะคะ วันนี้เนี่ยเซฟก็จะพาทุกคนนะคะมาเล่นกันในเกมของ Oxygen Not Included นะคะ เป็นเกมหนึ่งที่เซฟเคยเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะแล้วเซฟค่อนข้างชอบนะคะแล้วเซฟเนี่ยไม่ได้เล่นนานมาประมาณเป็นปีแล้วนะทุกคนนะคะ เป็นเกมเก่าเนาะก็ถ้าใครนะคะที่เคยเล่นเนี่ยก็มาช่วยแนะนำกันได้นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปลองเล่นกันใหม่ดูเนาะก็เอาในส่วนของเอาชีวิตรอดกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวมันจะไม่ challenge นะทุกคน เรานะคะสามารถเลือกเมืองกันได้นะคะทุกคนก็เมืองแรกเนี่ยก็จะเป็นเมืองที่แบบคงสภาพดีเนาะเมืองสองก็จะมีภูเขาไฟนะคะแล้วก็ความโอกาสมีชีวิตรอดเนี่ยพอเป็นไปได้นะคะ ชื่อแดนสมุทรเนาะที่มีแหล่งน้ำเค็มนะคะ ใช้ดื่มน้ำไม่ได้นะคะ ในของอันนี้นะคะชื่อแดนน้ำแข็งนะทุกคนโอกาสมีชีวิตรอดสูงนะคะเพราะเราสามารถรอน้ำแข็งจะละลายได้นะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นดินแดนเขียวขจีนะคะเต็มไปด้วยสัตว์ป่าและทรัพยากรหล่อเลี้ยงเนาะก็จะมีเมือกสลามนะคะที่ค่อนข้างอาจจะอันตรายนะทุกคนต่อมาค่ะโอกาสมีชีวิตรอดกลางๆนะคะแดนพงไพรเนาะก็ โลหะค่ะพื้นที่มีพลังนะคะก็ มีปล่องค่อนข้างเยอะเนาะนะคะก็ มีการขาดแคลนโลหะนะคะก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องการสร้างทรัพยากรต่างๆของเรา นี่ค่ะก็เป็นในส่วนของความร้อนนะคะเมื่อร้อนมากเนี่ยเราจะอยู่ไม่ได้อันนี้โอกาสมีชีวิตรอดต่ำนะคะมีแร่เต็มไปหมดเลยเนาะแต่พวกน้ำนะคะค่อนข้างที่จะน้อยนะทุกคน แดนแห้งร้อนนะคะก็ริบหรี่ <laughs> ริบหรี่กันเลยทีเดียวโอเคเดี๋ยวไปดูอันสุดท้ายนะโอกาสชีวิตริบหรี่เนาะอันนี้ก็จะเป็นแดนโอเอซิสนะคะมีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่ใต้เบื้องผิวนะมีแดนเมืองสลามอุดมไปด้วยโลหะมีภูเขาไฟแล้วก็ค่อนข้างร้อนกันเลยทุกคนอ่ะเพื่อความ challenge นะคะก็เล่นไปเลยดินแดนโอเอซิสนะคะเริ่มกันไปเลย นี่นะคะก่อนที่เราจะเริ่มลงจอดนะคะเราก็จะต้องเลือกนะคะในส่วนของลูกเรือเนาะหรือคนนะคะที่จะมาทำหน้าที่ รันต่างๆนะคะในดินแดนของเรา นะคะก็นี่ค่ะ งานจัดระเบียบ10นะคะคุณลักษณะก็มีความหัวไวเนาะแต่ อันที่เขาเรียกเป็นข้อเสียนะคะก็คือการก่อสร้างลดลง จอมอาเจียนนะคะนักทำลูกโป่ง ทำลายข้าวของอันนี้น่าจะไม่เอานะคะคืออาเจียนเนี่ยอย่างน้อยนะคะเรากักเก็บน้ำเนี่ยไปบำบัดกันได้นะทุกคนแต่ถ้าทำลายข้าวของเนี่ยของพังจะต้องมาซ่อมกันอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถนะคะ สุ่มใหม่ได้เช่นกันนะทุกคนนี่ จอมตะกะนี่คือกินเยอะนะ Start with tier 3 skill Metal Work ทนทานต่อเชื้อโรคโอเค นะคะมีทำอาหารสมชุดต่างๆนานจัดระเบียบ วิจัย โอเค เอาจอมตะกะเฉย โอเคจอมตะกะก็เอาไป อันนี้อาจจะหาใหม่นิดนึงนะคะทุกคน กระเพาะหลุมแต่โอ้ไม่ งานเดินเครื่องโอเค แล้วก็เราก็นะคะก็มาตั้งในส่วนของชื่ออาณานิคมของเรานะคะซึ่งก็ตั้งเป็น8 บาทค่ะ เอาล่ะเมื่อตั้งเรียบร้อยแล้วก็ ลงจอดยานเอา เอ๊ะอ๋อชื่อไม่ได้เหรอ โอเคเอาเลข8ออกก็แล้วกัน ลงจอดกันเรียบร้อยแล้วนะคะก็เตือนภัยฉันได้ตื่นมาทำงานตื่นตามทำเลที่เป้าหมายเนาะแต่ความพยายามในการตั้งรกรากของฉันได้ติดชะงักเสียแล้วฉันควรที่จะลงจอดบนพื้นผิวของดวงดาวนี้แต่ดันมาติดอยู่กับใต้ดินแดนห่างไกลหลายไมล์เสียนี่ แม้ว่าสภาพจะไม่พร้อมสันเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องก่อสร้างอาณานิคมที่นี่นะคะและเริ่มตั้งมั่นหมายนะคะความพยายามที่จะหลุดพ้นเนาะก็คืออันนี้อาจจะแปลงงๆนะคะเพราะว่าเขาแปลไทยให้มาเนาะก็เรานะคะเป้าหมายคือเราเนี่ยจะต้อง ออกจากที่นี่นะคะไปที่อื่นให้ได้เนาะก็เหมือนเล่นไปเรื่อยๆค่ะพยายามเจาะนะคะบนดวงเขาเรียกไงบนพื้นผิวโลกเนาะก็จะไปยังไงต่อหรือจะไปดาวไหนต่อเนี่ยจะต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะทุกคน สิ่งแรกที่เราจะทำนะคะคือ1ค่ะเรานะคะจะขุดด้านขวาก่อนนะคะเพราะเรายังมีออกซิเจนอยู่แล้วเราค่อยใช้ออกซิเจนทางฝั่งซ้ายนะคะ สามารถขยายดูได้นะคะโอ้โหแหล่งน้ำไม่มีโอ้โหแหล่งน้ำอยู่ข้างล่าง เพราะฉะนั้นนะคะเซฟจะต้องขุดตรงนี้นะคะลงมาก่อนนะทุกคนนะคะเราสามารถนะคะปรับให้มันเร็วกว่านี้ได้ นะคะ เดี๋ยวขอสร้างนะคะบันไดลงมาข้างล่างก่อน เพราะเราเนี่ยจะต้องเจาะนะคะ ขุดน้ำตรงนี้ไป เร่งเวลาตรงไหนแล้วนะเซฟลืมไปแล้วทุกคน อ๋อโอเคค่ะ เร่งเวลาตรงนี้นะคะ เพื่อให้มันแบบขุดได้อย่างไวขึ้น สาเหตุที่ต้องขุดตรงนี้ก่อนนะคะ เพื่อเราจะมาเอาน้ำด้านล่างกันนะคะทุกคน แล้วก็อย่าลืมค่ะ สร้างนะคะ กันไว้ด้วยนะทุกคน เพราะว่าถ้าเราไม่สร้างกันไว้เนี่ย ตัวของ ทีมของเราเนี่ยอาจจะ อะไรนะ จมไปได้นะคะ เอามาช่วยกันขุดสิหนู โอเคค่ะ อาจจะต้องเจาะสองข้างนะคะ ไปพร้อมๆกันนะ อาจจะค่อยๆตะล่อมตะล่อมไปนะคะเดี๋ยวสร้างลงทางนี้ก่อนเนาะ จะได้ช่วยขุดนะคะ อีกฝั่งหนึ่งไว้ก่อน โอเค นะคะ เซฟจะหล่อเลี้ยงตรงซ้ายไว้นะคะ เพราะมันมีอาหารเนาะ พวกทรัพยากรต่างๆนะคะ ค่อนข้างเยอะมากๆเลย โอเค เซฟสร้างปิดไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่มีอากาศหายใจกัน นี่ค่ะ สร้างนะคะ เป็นตู้เก็บของไว้นะคะ เพราะว่าเวลาเราเก็บของเนี่ย เราจะได้เป็นที่เป็นทางมากยิ่งขึ้นนะคะ การปัญหาคนตกน้ำเพราะว่าอะไรเซฟเคยทำตกน้ำกันไปเยอะมากทุกคน <laughs> นะคะก็สร้างตั้งไว้เนาะ แล้วก็เราเนี่ยจะต้องนะคะ มีประปานะคะ นี่แต่เราต้องมีไฟฟ้าก่อน แล้วเราก็จะต้อง โอ้โห สร้างทรัพยากรนะคะ สถานีวิจัยนะคะ สิ่งที่จะต้องมีเลยนะคะ เพราะไม่งั้นเราจะไม่สามารถอัปเกรดต่างๆได้นะคะ โอเค เราก็ พ่วงสายอย่างนี้เลยก็แล้วกันนะคะ โอเค เรานะคะมาดูได้เลยว่าฝั่งขวาเราเนี่ยมีทรัพยากรนะคะ แต่ละอย่างเท่าไหร่กันบ้าง นะคะ อย่าลืมตั้งว่าให้เก็บอะไรบ้างนะทุกคน เซลขออนุญาตติ๊กทั้งหมดไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวอนาคตเราจะต้องแยกเนาะ พวกแบบ ของเสียของดีเอ่ยใดๆเอ่ยนะคะ ไปเลย ไหนพนักงานชื่ออะไรบ้าง มิมะนะคะ โรวัน ชาวันโด นะฮะ ไป นะคะ เราก็จะเริ่มนะคะ สร้างวิจัยได้ แล้วก็พอเราไม่มีที่นอนนะทุกคน ทุกคนก็จะนอนพื้นกันนะคะ โอ้โห อันนี้อัปเดตใหม่ทุกคนมันแยกให้เลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง สิ่งแรกนะคะ ที่เราจะทำเนี่ยก็คือนะคะ เดี๋ยวขอดูก่อน เซฟอยากจะทำ ที่จริงถ้าทำห้องน้ำก่อนจะดีมากๆเลยนะคะ ไหนดูซิทำอะไรก่อนดีนะ โอเคเซฟจะทำเกี่ยวกับพวกอาหารก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทยอยมาเนาะในส่วนของ สุขาอนามัยนะคะ นี่ แล้วอันนี้นะคะจะทำพวกเครื่องผลิตออกซิเจนด้วยนะทุกคน ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะอยู่กันไม่ได้นะคะ โอเค นี่จำนวนคนงานของเรานะคะ ใน circle ที่1นะคะ แล้วก็นี่ความเครียดที่สะสมกันมานะคะ นี่เซฟตั้งขุดไว้ก่อนเลยเนาะ สิ่งที่จะต้องทำนะคะ โอเค นอนกันนานเหลือเกินแม่ <laughs> เราต้องให้ นอนกันบ้างนะคะ นี่ ออกซิเจนนะคะ นี่ออกซิเจนที่เรามีนะทุกคนนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของ สายไฟนะคะ อุณหภูมิเนาะ โอ้โห อุณหภูมิร้อนมาก อาจจะต้องทำเครื่องทำความเย็นเร็วๆนี้ อันนี้พวกวัสดุต่างๆนะคะ เหมือนเราจะหาวัสดุอะไรเนาะเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็บริเวณที่มีแสงนะคะ ตรงไหนที่มีแสงไม่มีแสง เพราะว่าบางทีเนี่ยที่ที่มีแสงนะคะ อาจจะทำให้เราเนี่ยนอนไม่หลับนะคะทุกคน นี่ค่ะ ออกซิเจนนะคะกำลังทยอยผลิตไปนะคะ เราจะต้องรีบเจาะน้ำก่อน เป็นอย่างแรก โอ้โอ้โอ้ไม่นะ ไม่นะ ไม่นะ นะคะ เราสามารถตั้งลำดับงานได้ โอเค สร้างนี้ก่อนเลยอย่างแรกเลยลูก นะคะ แล้วก็ ถูพื้นก่อนเดี๋ยวน้ำมันไปปนเปื้อน แรงมาก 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 เดี๋ยวน้ำปนเปื้อนไม่ได้ <laughs> เอาละเซฟเริ่มละ เริ่มละ ตั้งแต่แรกก็เริ่มลกแล้วนะคะ ลก <laughs> ขอตั้งแบบความสำคัญเลยนะคะ เอาไว้ใส่พวกฉี่ <laughs> ไหนดูซิอุ้ยเดี๋ยวนี้มีสัญลักษณ์ให้ดูด้วยอ่ะ เราชอบจัง อันนี้จะใส่พวกของเสียนะคะ เดี๋ยวเราสร้างเก็บของทั้งหมดเดี๋ยวไว้ก่อน นะคะ แล้วเซฟขออนุญาตสร้างห้องเนาะที่เกี่ยวกับ โอ้โอ รีบทำอย่างแรกเลย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เริ่มต้นมาจะตายกันเลยเหรอลูก หาทำเด้อ หาทำนะ <laughs> เนี่ยคนงานของเราก็จะประมาณนี้นะทุกคน แบบว่า มันจะไม่ค่อยอันนั้นสักเท่าไหร่ <laughs> เนี่ยมันก็จะประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ย นะคะ สิ่งที่น่าขัดใจสำหรับเกมนี้คือ คนงานของเรานะคะ จะไม่ค่อยรู้อิโนอิเน่จะเท่าไหร่ เดี๋ยวเซฟนะคะ จะสร้างห้องเนาะ เอาไว้สำหรับใส่น้ำเสียนะคะ เราจะมีการบำบัดน้ำด้วย โอเคค่ะ โอเคนะคะ จะมีแบบทดสอบให้เราเล่นนะคะ ซ้ายมือเนาะวิดีโอสอนการเล่นนะคะ มีเช่นกันนะคะ ทุกคนก็ไม่ต้องกังวลใดๆเลยนะคะ ว่าเฮ้ยเข้ามาเนี่ยเล่นไม่ค่อยเป็นจะมีปัญหาอะไรตรงไหนหรือเปล่านะคะ โอเคนะคะ ก็นี่เริ่มมีนะคะ ที่วางสำหรับทำออกซิเจนแล้วนะคะ เซฟก็จะวางไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ เอาไว้ใส่สาหร่ายนะคะ เอ้ย เอาไว้ใส่ดินเนาะสำหรับทำให้อากาศเราดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะมีกระถางนะคะ ปลูกต้นไม้ เครื่องทำอาหารเนาะทุกคน เดี๋ยวเซฟเนี่ยจะสร้างนะคะ เอาไว้ตรงนี้เนาะ ให้มันใช้ไฟนะคะ ใกล้ๆกัน ต้นไม้นะคะ เซฟก็เดี๋ยวขอสร้างพื้นที่เนาะ เพื่อที่จะสร้างต้นไม้นะคะ โอ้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 เดี๋ยวเวลามันเป็นแบบเนี้ย มัน ชอบเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะทุกคน เดี๋ยวเซฟขอขุดไว้หมดเลยนะคะ นี่แล้วก็สร้างไว้นะคะ นี่เราสร้างประตูเนาะให้มันเป็นห้องด้วยนะคะ ก็จะค่อนข้างดีเพิ่มเติมนะคะ โอเคแล้วอาจจะแบบซิกแซกหน่อย นี่ค่ะ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเซฟจะไว้พวกแบบปั่นฟงปั่นไฟเนาะมาอยู่ตรงนี้นะคะ หรือทำห้องเป็นห้องเก็บของไปเลยนะคะ โอ้ต้องสั่งขุดทุกอย่างก่อนไม่นะ ยังไม่ทำเครื่องปั๊มน้ำกันเหรอทุกคน เดี๋ยวนะทำเครื่องปั๊มน้ำก่อน นะ ถ้าเราอยากให้ไหนสำคัญนะคะ เราก็สามารถกดคลิกได้เลยนะทุกคน นี่นะคะ การขนส่ง นะคะนี่ โอเค มีห้องน้ำแล้วเนาะ ก็น่าจะไม่ท้องเสียกันแล้วนะ โอเค อันนี้เซฟเอาไว้ใส่พวกน้ำเสียนะคะ เดี๋ยวเซฟลบตรงนี้ก่อน ไหนปลาปลานะคะ ที่ระบายนะคะ เราสามารถกด O เนาะเพื่อหมุนได้นะคะ นี่ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยอากาศหายใจไม่มีนะคะ เซฟเลยจะต้องสร้างไอ้นะที่เป็นตุ่มสาหร่ายนะคะ ทรัพยากรไม่เพียงพอสาหร่ายและน้ำไม่เพียงพอ โอเค สาหร่ายอยู่ไหนบ้าง มีเชื้อโรคกันหรือเปล่า โอ้ my god เริ่มมีเชื้อโรคแล้วนะคะ เนี่ยค่ะก็จะมีขึ้น เอ้ย สร้างเตียงนอนนะคะ เฟอร์นิเจอร์เนาะ เตียงสำหรับนอนนะคะทุกคน ดูทรงแล้วเนี่ย อุ้ย พนักงานใหม่ เดี๋ยวเซฟจะสร้างไว้ประมาณตรงนี้นะคะ เริ่มเลย เตรียมไว้ก่อนเลยนะคะ โอเค อันนี้อ่ะ ที่นอนหมอนมุ้ง ต้องสร้างเป็นห้องแบบโล่งๆหน่อยนะคะทุกคน เอาล่ะ เราไปรับพนักงานนะคะ เข้ามาทำ ในเหมืองนี้กันต่อเลยดีกว่านะคะ โอ้ยอันนี้สร้างวิจัยเสร็จแล้ว เดี๋ยวรับคนนะ <laughs> โอเคค่ะ ขออนุญาตสร้างสุขลักษณะก่อนนะคะ เพื่อให้แบบน้ำเนี่ยมันหมุนเวียนกันนะคะ โอ้ ระหว่างคนกับอาหาร เอาอาหารก่อนนะทุกคน เพราะว่าบอกเลยว่าไอเกมนี้เนี่ยอาหารค่อนข้างขาดแคลน มากๆเลยนะคะ โอเค ลืมเชื่อมสายไฟนะคะ เราจะต้องรีบตุนอาหารกันก่อนนะคะ นี่เดี๋ยวเซฟจะสร้างห้องตรงนี้เป็นห้องทำอาหารดีกว่า ห้องแบบห้องทำอาหารเนอะเอ้ย ไฟมันจะชอบมาตรงเนี้ย ให้เขาทำตรงนี้เลยดีกว่านะคะ สร้างตรงนี้ก่อนเลยอย่างแรก โอเค เวลาล่ำเวลานอนนะคะ โอเค อันนี้เลข9เลยแล้วกัน นะคะ เอ็นดูเนาะ ดูดิ แบบว่าง่วงนอนกันนะคะ โอเค ยกเลิกอันนี้ก่อนนะ แล้วก็ขุด เรามาดูออกซิเจนกันดีกว่านะคะ ออกซิเจนโอเค ยังเขียวอีอยู่ อันนี้ยังสร้างกันไม่ครบนะคะ เดี๋ยวสร้างกันครบแล้วเซฟจะมาปล่อยน้ำเสีย โอ้ยมีอากาศเลย ออกซิเจน อันนี้จะมีเครื่องพ่นออกซิเจนนะคะ เดี๋ยวเซฟจะทำไว้ตรงนี้1อันแล้วกันเนาะ นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมีการ เซฟจะสร้างห้องนะคะ แบบพวกเนี้ย เพื่อไม่ให้อากาศมันเล็ดลอดออกไปนะทุกคน แต่ว่าทรัพยากรเนี่ยเราก็อาจจะไม่พอได้นะคะ โอเค เตาย่างไฟฟ้านะ ยังไม่ใช้เนาะ เซฟจะใช้อันนี้ก่อนค่ะ เพื่อปลูกต้นไม้ นะคะ เซฟจะสร้างปลูกตรงนี้ก่อนละกัน ต้นไม้ยาว จะถางต้นไม้ยาวสูง โอเค นะคะ ต้นไม้บางชนิดมันต้องการแสงด้วยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราลองสังเกตกันดูดีๆด้วยนะคะ แล้วก็การปลูกเนี่ยมันจะสามารถเราทำอาหารได้ด้วยเนาะ แล้วขอดูอุณหภูมิก่อนนะคะ อุณหภูมิโอเค ยังโอเคอยู่เนาะ ก็เดี๋ยวเซฟจะปลูก ตรงนี้นะคะ อาหาร ปลูกนะคะ เอาไว้ทำการผลิต นี่นะคะ เดี๋ยวสร้างเป็นห้องเลยดีกว่าเนาะ เผื่อแบบมันปล่อยอะไรออกมานะคะ ทุกคนเราจะได้แบบระมัดระวังกันด้วยนะคะ นี่สร้างแบบนี้ไว้ก่อน โอเค ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ปิดค่ะไม่ให้เข้า มันทำยังมันปิดไม่ได้ปะอ๋อนี่ไงล็อกนะคะ เซฟก็จะใส่น้ำเสีย ของเหลวน้ำเสียนะคะ ใส่ตรงนี้อย่างเดียวเลย มันจะได้แยกไปนะคะ โอเคเรามีน้ำดีกินแล้วนะคะ นี่แสงเข้าถึงไหมเนี่ย เดี๋ยวเซฟต้องลองดูอีกทีหนึ่งทุกคน นะคะ นี่กินข้าวนะคะ หรือแบบของวิจัยเสร็จเราทำสุขลักษณะเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราขอดูเกี่ยวกับ ที่ อ๋อ นี่ไงที่กันน้ำนะคะ จากน้ำดีเป็นน้ำเสียเนาะ เราจะต้องทำอันนี้ไว้นะคะ ทุกคน เพราะว่าหนึ่งค่ะ ดินแดนที่เราอยู่เนี่ยค่อนข้างที่จะแห้งแล้งนะคะ น้ำอยู่บ่อเดียว 2 บ่อ โอ้โห ต้องลงข้างล่างถึงจะมีทราย ต้องลงข้างล่างนะคะ ซึ่งถึงจะแบบมีน้ำใช้ทุกคน อ่ะ ลองดู จากที่เราขุดไปนะคะ ข้างบนไม่มีเลยนะคะ แล้วก่อนเราจะขุดข้างล่างเนี่ยอาจจะไม่พอนะคะ เซฟกัน ไว้ก่อนเลยดีกว่านะคะ แหล่งน้ำเสียเนาะ โอเค มาดูกันดีกว่านะคะ ว่าใส่ผลิตอะไรได้บ้าง เอ้ย ผลิตได้แล้วนะคะ นี่ ปลูกนะคะ ทุกคนปลูก อ้าว ยังไม่ทำห้องนอนอีกเหรอ โอเค ขออนุญาตนะคะ เร่ง เพราะว่าถ้าไอ้นี่เข้ามาเนี่ยทุกคนนะคะ จะทำให้ นั่นไง ถ้ามันอยู่ในห้องนอนของเราเนี่ย เราจะไม่สามารถนะคะ นอนหลับได้แล้วเซฟเนี่ยไม่อยากทำลายเนาะ เพราะว่าถ้ามันอยู่ตรงที่ที่แบบต้นไม้อยู่เนี่ย จะทำให้เราเติบโต ต้นไม้เราเติบโตค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ ซึ่งนั่นไง มันเข้ามาแล้ว มันเข้ามาแล้ว เราต้องรอโอกาสที่มันออกไป เฮ้ย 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 รีบ รีบ รีบผลิต รีบผลิต ทันปะ ถ้าไม่ทันเราจะต้องทุบทิ้งนะคะ หรือไม่ก็เอาห้องนี้เนี่ยเป็นห้องทำฟาร์มแทนนะคะ เราลุ้นกัน เราลุ้นกัน อันนี้นะคะ เอ้ย ทุกคนทันไหม โอเค อันนี้นะ ก็ถือว่าโอเคค่ะ ยังทันนะทุกคน ไข่ อ๋อ มันให้ไข่ก็โอเคนะ สัตว์ป่าอยู่นิ่งๆ โอเค ไม่ทำอะไรก็ดีไป เดี๋ยวเซฟนะคะ จะสร้างประตู ตรงนี้ จะสร้างประตูตรงนี้นะคะถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเซฟจะสร้างประตู เอาล่ะออกซิเจนตรงนี้หมดเรียบร้อยแล้วทุกคนนะคะ เอาละค่ะเอาใส่ จะยัง ผลิตแค่ 5-6 ก่อนนะคะ นี่แล้วเราก็ทำการเกษตรไปก่อนทุกคนไม่อย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะไม่มีนะคะ อาหารกินกัน เฮ้ย อ๋อให้ปุ๋ยนะคะไม่มีปุ๋ยให้ งานวิจัยสำเร็จเนาะ สถานีวิจัย อ๋อนะคะทุกคนอย่าลืมจัดลำดับความสำคัญต่างๆด้วยนะคะมันก็จะช่วยได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลย ไหนใครที่พอมีประสบการณ์งานวิจัยนะคะอันนี้ก็จะ สามารถเน้นได้นะคะว่าอยากให้ใครไปเรียนไหนเนาะแล้วก็งานวิจัยนะคะทักษะเนี่ยก็สำคัญเช่นกันนะคะทุกคน โอเคค่ะโรวันนะเซฟให้วิจัยไปก่อนเลยนะคะแล้วก็โอ๊ยไม่ใช่เล่นต่อเนาะ ความเป็นอยู่นะคะแล้วเราก็มาดูเนาะว่าลำดับความสำคัญเนี่ยมันสอดคล้องกันไหมนะคะเมื่อกี้โรวันเซฟให้เป็นคนที่วิจัยนะคะ ค่ะสถานีวิจัย สถานีวิจัยอย่าบอกนะว่า เอ๊ะนี่ไงก็สถานีวิจัย ระดับสูงแน่เลย ใช่แล้วมันต้องมีระดับสูงก่อนทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะไม่ใช่ แต่เซฟดูก่อนอันนี้เซฟผิดพลาดเองทุกคนผิดพลาดทางเทคนิค <laughs> เอาทำอันนี้ก่อนนะ เอาแล้วเริ่มต้นก็จะตายกันแล้วนะฮะ ดูออกซิเจนโอ้โหออกซิเจน ออกซิเจนแบบว่าไม่ไหวบอกไหวนะคะ เอาเซฟยกเลิกอันนี้ก่อนเราเซฟสร้างออกซิเจนตรงนี้ดีกว่านะคะทุกคน สรุปคือตายตั้งแต่วันแรกนี่ฮาเลยนะฮะ เซฟต้องตั้งตรงนี้เลย นะคะสิ่งที่ต้องทำอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คืออากาศเนี่ยแหละทุกคนสำคัญมากๆแล้วเราก็จะโยงสายไฟลงมาทางนี้ค่ะ อันนี้ดีกว่าตรงๆเลย นี่นะคะได้นอนอย่างสบายใจมีอากาศ <gasps> อากาศ ต้องรื้อถอนนะฮะอย่างไว โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ประมาณเท่านี้ก่อนเนาะก็รอดูนะคะว่า ทีมงานของเราเนี่ยแต่ละคนนะคะยังไงบ้างนะคะ เพราะว่า เห็นไหมบางคนเข้ามานะคะ ก็เสี่ยงกับการสูญเสียนะคะ ได้เช่นกันนะทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะทุกคนแล้วเจอกันใหม่นะคะใน part ถัดไปนะคะสำหรับเกม Oxygen Not Included นะคะ วันนี้ก็รอบที่ 23 แล้วนะคะ หรือวันที่ 23 แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ